พี่เคมาถึงได้ถ่ายรูปเลย เนี่ยแซว กลุ่มเรานี่มีกล้องวิดีโอเห็นไหมเก็บภาพไปหมด
ก็บอกอัดซิปอัดซิป
ก็เรียกก็เรียกตัวหนุ่ยตัวซิปถ่ายให้ทั่วทั่วหน่อยดีดีดี อะไรนะ
ก็กระเป๋าใช่ไหม
ใช่แล้ว
บอกว่าไปสวีเดนกันไปคุนหมิงไง เดี๋ยวไปคุนหมิงไง
สายไหนเนี่ย
นี่แม่ของเรามีแล้วหันหลังกลับไปถ่ายกลุ่มนั้นด้วย เดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่อ
เข้าไปจริง
สะพานข้าม เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสะดวก รถเมล์เหมือนกันนะฮะ เวลาวิ่งมาก็คือมีรถเมล์แบบ non stop รถเมล์แบบจอดเฉพาะเมืองใหญ่ รถเมล์แบบจอดทุกป้าย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็จะมีป้ายรถเมล์ คือป้ายรถเมล์อัจฉริยะอยู่นะฮะ มันจะไม่สะดวกเลยนะครับ ในเขต City Center เนี่ยไม่น่าจะให้มอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ Is the monument
Niels Juel. It's a sea hero.
Ah.
Niels Juel. Niels Juel.
อนุสาวรีย์ของท่านนิชคูนะครับ เรียกยากนะครับ ภาษาสแกนนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น
รับจ้างทำความสะอาดครับป๋องถ่ายท้ายรถเลย
จ่ายมาก ทำมากจ่ายมากเพราะฉะนั้น
จ่ายมาก
คือยิ่งมีนี่ก็คือสมเด็จพระราชินีมาร์กาเรธาที่สองนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็มาอยู่ใกล้กับเขตสวนสาธารณะเชอร์ชิลเชอร์ชิล ก็จะผ่านตรงนี้เป็นทะเลนะครับ รู้สึกอากาศหายใจง่ายกว่าอยู่ในรถนะครับ
เอ๊ะเออแดดร้อนเหมือนบ้านเราเลยนะพี่นะเออประหลาดเลยฮะ
พระอาทิตย์ดวงเดียวกันหรือเปล่า
เออ ทำไมมันแดดมันร้อนเหมือนบ้านเรา งงวะ
แล้วต้องไปแลกเงินเขาไหม
คนต่างๆในวันทำงานท่านจะสังเกตไม่ค่อยผูกไทกันนะฮะ เป็นวันทำงานก็แต่งตัวกันง่ายๆนะครับแต่งตัวกันง่ายๆที่นี่คิดว่าคืนนี้พระอาทิตย์คงตกไม่เกินสี่ทุ่มประมาณสักใกล้ๆสี่ทุ่ม
นอนดึกด้วยไหม
ทยอยแวบๆเข้าไปได้นะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ เข้าไปมันมีอะไรครับคือเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆก็ถ่ายรูปด้านนอก
เดินเล่นค่ะ
รัสเซีย